อาจารย์สุภเดชปีเตอร์กวงควงมือถือ นี่คือล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดยนิตยสารวัดโฟน
จับมือของฉันไว้ ต่อไปนับจากนี้ฉันจะมี แต่เธอคนเดียวเท่านั้น จะนานสักแค่ไหน อยากให้เธอเชื่อใจฉัน จะหัวเราะหรือร้องไห้ เธอจะทุกข์จะสุขเท่าไรฉันจะอยู่กับเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของล้ำหน้าโชว์นะฮะด้วยเพลงเพราะๆของวง
โอ้โฮครับผม
The Office Man นี่ชื่อเพลงอะไรครับ
เยี่ยม เลย ครับ
นับจากนี้จะมีแต่เธอฮะ
นับจากนี้นับจากนี้นี่นับจากไหนครับ
โอ้โฮ
นับ ก่อนจะสูญอีกนะฮะ
นะฮะ
แล้วพี่จะให้ผมนับไหมว่าพี่จะโดนกี่แผลดี
ว้าย
ว้าย
งั้นผมไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณครับ นะฮะวันนี้เราจะรีวิว
ครับผม
Xiaomi Drone นี่ตั้งอยู่
โอ้โ
โอ้
ข้างหน้าผมแล้วนะ
ฮอยู่หน้าเราแล้ว
โหย
ฮะนี่ขออนุญาตแนะนำคนรีวิวนิดหนึ่งครับ
นะ ครับผม
ฮะ
นี่คือน้องนิวครับจาก iNew Channel นะฮะเป็น
ครับผม
ครับผม
ตัวแทนจากร้านเทพแกดเจิต
ครับ
นี่
นะฮะซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายนี่เนี่ยไม่ได้เป็นผู้แทนเนี่ยเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย
อ
ใช่ครับผม
เออ
นะฮะแล้วก็มาเอามารีวิวในวันนี้นะฮะนี่เป็นตัว demo นะครับ
า ครับผม โอ้โฮเยี่ยมเลย
ครับ
อันดับแรกถามกันเลยนี่คือ Mi Drone ตัวแรกใช่ไหมรุ่นแรก
ใช่ครับใช่ครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาทำ Action Cam แล้วเขา
ครับ
เพิ่งจะหันมาทำเป็น Xiaomi Drone
ครับ
ครับ
แต่คราวนี้เนื่องด้วยว่ามันเป็นรุ่นแรก
ฮะ
เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพอมันเริ่มทำอันแรกปุ๊บเฟิร์มแวร์หรือตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยอาจจะยังต้องรอการปรับแก้อยู่
นี
อัปเดต
อา
่
ครับ
อัปเดตบ้างนะครับ
เปิดมาถึงพูดเรื่องนี้ก่อนเลย
ใช่ต้อง
เออ
เพราะว่า
ครับ
แจ้งก่อน
กลัวคนคาดหวัง
อ
เออ
คาดหวังนะฮะแล้วตัวนี้มันสเปคเป็นยังไงฮะดีไหมฮะ
า
สเปคเนี่ยเขาทำมา2รุ่นนะครับจะ
ครับครับ
อืม
มีรุ่น 1080p หรือว่า Full HD ก็คือตัวนี้เลยอยู่ด้านหน้า
ฮะ
ตัวกล้อง
เราเลยครับ
นี่ตัวนี้เลยนะฮะ
ครับผม
นี่โอ้โ
นี่
อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น
ฮ
โอ้
4K นะครับ
มีไฟด้วย
หรือว่า
4K
มีไฟด้วยมีไฟด้วย
ก็คือตัวนั้นจะชัดกว่า
ติ้งตังติ้งตัง
ครับ
อ่ะ
แต่ว่ายังไม่เหมือนกัน
ครับ
เรื่องระยะการบินเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนคือ
ฮะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยบินได้ไกลสุดถึง1กิโลเมตรนะครับ
อ๋อขอบเขตที่ห่างจากรีโมทคอนโทรลนะ
1 กิโลเมตร
ใช่ครับ
1 กิโลเมตร
ส่วน E4K เนี่ยมันสามารถบินไกลได้ถึง2กิโลเมตรครับ
2 กิโลเมตรนะ
โอ้โห แล้วความเร็วในการบินนะฮะ
คือ
ความเร็วโอ้ยังไม่มีการทดสอบเลยครับ
ยังไม่รู้ว่าเร็วเท่าไหร่กับ
ครับผม
ความเร็วแล้วแต่ลมจะพาไป
<laughs> ไม่น่าขนาดนั้น
ส่วนใหญ่เวลาเขาเปรียบเทียบนี้เขาจะเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดเดิม
อ่ะ อืม
ครับ
ก็คือ DJI Phantom
อ
อ่า
นะฮะ
า
DJI Phantom เนี่ยก็ของจีนเหมือนกันนะแต่เขาไปร่วมงานกับบริษัทอเมริกา
DJI ครับ เป็นรายใหญ่
ก็เลยดูดีเป็นพิเศษแล้วก็ราคาสูงกว่าตัวนี้
อืม
ครับ
เออ
นี้ตัวเนี้ยมาเป็นของจีนซึ่งเป็นเนื่องจากเป็นของ Xiaomi ไงมันเลยมาแรงพอที่จะไปแข่งกับ
อ่ะ
Phantom ได้
เพราะจุดเด่นของ Xiaomi คือของดีราคา
ยี่ห้อ Xiaomi ก็
ใช่
ถูก
ใช่เพราะ
ใช่
อ่า
Xiaomi ก็ทำมาหลายอย่างด้วยนะแม้กระทั่งไอ้เครื่องกรองอากาศอะไรก็มีนะ
ใช่
ใช่ฮ
เออ
เออครับผม
ะแล้วทีนี้ตัวในตัวมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
มีเรื่องของที่เขาชูโรงมาเลยนะครับคือตัวกล้องเนี่ยเนื่องด้วยว่ามันเป็นแบบตัวเล็กมี
ครับ
ครับ
การสั่นเนี่ย3แกนนะครับ
นี่ดูครับกันสั่นกันสั่น
อ๋อกันสั่นนะ
นี่
ครับผม
นี่ครับนี่ครับกันสั่น3แกนนี่ฮะ
นี่
ก็สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับเก็บ
ดุกดิกดุกดิก
ครับผม
ในกระเป๋าใบเล็กๆก็ได้
ตรงนี้ถอดได้
โอ
ขาตั้งเนี่ยด้านล่างเนี่ยครับ
้
นี่ฮะ
สามารถพับเก็บได้นะครับ
ขาตั้งตรงนี้นะฮะถอดได้นะฮะถอด
ฮะพับเก็บได้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ได้นะฮะนี่พับเก็บได้แล้วพอเก็บกล้องเก็บขาตั้งออกปุ๊บเนี่ยมันเหลือลำนิดเดียวถอด
โอ้โห
ใช่
ใบพัดออก
ใส่กระเป๋าไปเลย
ใช่ครับ
ใส่กระเป๋า
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
ใบเล็กๆไปได้นี่เวลาไปซื้อกล่องเขาอันใบ
นี่ฮะ
กล่อง
แค่นี้เอง
โอ้โหดูกล่องฮะ
แบบนี้ครับ
อ๋อ
กล่องใบเล็ก
ครับครับ
เป็น Drone สาย
มาก
compact
ใช
อ่า
อ่า
่ซึ่ง Phantom ถอดไม่ได้นะ
นี่
ใช่ครับ
ครับผม
Phantom ต้องไปกล่องใหญ่กว่าหน่อยนึง
ต้องเป็นรุ่นใหญ่เลยครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักเบามากนะครับอย่างที่บอกคือใส่กระเป๋าใบเล็กได้
ครับ ฮะ
ครับ
แล้วก็เรื่องการประกอบนะครับใบพัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประกอบง่ายมากเหมือนกัน
อ๋
นะครับ
อ๋อเหมาะ
อ
แบต
สำหรับมือใหม่
ใช่ครับแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับอันนี้หลายๆคนแบบว่าเอ้ยเนื่องด้วยมันทำมาใหม่มันดีหรือเปล่าอันนี้
ครับ
อืม
ให้มา 5,100 มิลลิแอม
โอ้โห
แบตเยอะกว่า Phantom
อ่า
บิน
แล้วบินได้นานกว่า Phantom
โอ
ใช่ครับ
บินได้กี่นาทีครับ
้
บินได้ประมาณ27นาทีครับผม
โอ
27นาที Phantom ได้ประมาณกี่นาที
้
ถ้าตามสเปคมี25ถึงประมาณ23นะครับก็อยู่ประมาณนี้
อันนี้จะนานกว่านิดนึง
ครับผม
นะฮะแล้วก็ข้อดีของมันคือมันเป็น Drone ที่มีน้ำหนักไม่เกิน2กิโล
ครับ
อ่ะ
ซึ่งตรงกับกฎหมายในบ้านเราคือ
อืม
ใช่เลยครับ
ไม่ต้องขออนุญาตก่อนบิน
อ๋
ใช่ครับ
อืม
สามารถบินได้อิสระเลยในที่สาธารณะฮะ
อ ครับผม
นะฮะทีนี้ผมจะให้ดูภาพว่าเราเอาตัวนี้มานะฮะเราบินในห้องส่งไม่ได้ครับผมเลยต้องไปทำเป็นภาพรีวิวมาให้ดู
ครับ ครับ
อ๋อโอเค
ไปกับน้องนิวเนี่ยแหละครับไปดูภาพการทดลองบินของเจ้า
ครับ
Drone ตัวนี้นะเดี๋ยวจะเล่าด้วยนะฮะนี่ฮะนี่เขาไปบินกันที่สนามกีฬาใช่ไหมฮะแล้วใส่กาดใบกันใบพัดด้วย
ครับผม
ใส่การ์ดด้วยนะ
ใช่ครับ
มันค่อนข้างนิ่งไหมเวลาการทำงานของตัวมันเนี่ย
สีแดงๆนะ
ต้องบอกเลยว่าเรื่องการบินเนี่ยไม่แตกต่างกับ DJI เลยครับ
โอ้โห
ครับผม
นี่
นี่
เรียกว่าใกล้เคียงมากครับตีแบบลมแบบขนาดแบบแรงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ
ครับ
GPS ครับ
ครับ
มันจะล็อกตำแหน่งเรื่องความสูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือมือใหม่เนี่ยสามารถที่จะซื้อมาแล้วก็หัดบินได้เลยครับผม
เราปล่อยรีโมทนะลมพัดมันก็กลับมาที่เดิมเพราะมันยึดตำแหน่ง GPS
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
นะฮะนี่เราก็ไป set up กันนะฮะซึ่ง
มีโหมดช่วยบินง่ายๆแบบโหมดประคองเครื่องหรือโหมดล็อกความสูงอะไรพวกนี้หมด
มีครับผม
มีหมดเลยนะอ๋อ
มี นี่ฮะแล้วก็วันที่ลองเนี่ยเนื่องจากเราจะบอกว่าเฟิร์มแวร์ของมันเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่
อ่ะ
บางจังหวะเนี่ยมันจะไม่ยอมขึ้นให้ถึงแม้จึงจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เห็นดาวเทียม12ดวงก็ตาม
ครับ
อ่ะ
นี่เราก็เลยย้ายมาบนตึกครับเนี่ยขึ้นได้ละ
ปึ๊
ขึ้นได้ก็บินขึ้นไปเลย
ดอ๋อโอ
นะฮะทีนี้เวลาเราถ่าย
้
Drone รีวิว Drone เนี่ยเราถ่ายจากภาคพื้นเนี่ยมันจะได้แค่มุมอย่างนี้
อ่ะ
เราก็เลยตัดสินใจครับว่าเราไปเอา DJI Phantom มาบินประกบมันเลยครับแล้ว
อ่า
แล้วก็ให้ถ่ายตัว
ถ่ายมัน
Drone นี้อีกทีหนึ่ง
ใช
ใช่ครั่บ
โอ้โห
นี่เป็นไงรายการเราไฮโซไหม
นี
สุด
โอ้
่
ยอดไหมนี่อันนี้เราถ่ายจากภาคพื้นดินนะฮะแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเห็นว่าเรามี
โห ครับ
Phantom อีกตัวหนึ่งครับนี่
บินตามมาเลยนะฮะ
นะฮะประกบคู่เลยครับนี่นะฮะ
แล้วคุณภาพภาพ
นี่ Phantom เรา Phantom 3นะประกบอย่างนี้เลยแล้วถ่ายปุ๊บแล้วเดี๋ยวดูภาพจาก
ครับ
Phantom 3นะฮะมาดู shape ของเจ้าตัว Mi Drone ตัวนี้เมื่ออยู่กลางอากาศ
นี่โอ้โห
นี่
จะสังเกตว่ามันนิ่งมากครับ ถึงขนาดแบบบินเป็นวงกลมก็ไม่มีปัญหา
นี่สุดยอดไหมฮะโอ้โหนี่เป็นภาพจาก
นี่ฮะโอ้โห
Phantom นะฮะ
นี่โดนถ่ายโดนนะฮะ
ครับ
เอาคู่แข่งมาประกบเลยครับ
ครับ
ครับผม
นี่
อยากเห็นคุณภาพภาพของตัวของกล้อง Xiaomi
เดี๋ยวเห็นครับเดี๋ยวเห็นครับเดี๋ยวให้เห็นนะฮะ
นี่เป็นไงฮะโอ้โห
ข้อด้อยที่ด้อยกว่า DJI Phantom นิดนึงก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยคือกล้องมันไม่สามารถปรับระบบ
นี่ โบกมือ
manual ได้ใช่ไหม
ใช่ครับคือเนื่องด้วยว่ามันเป็นระบบ
อืม
auto ทั้งหมดทำให้เวลาเราถ่ายย้อนแสงเนี่ย
นี่เวลาบินคู่กัน
อาจจะแบบ มีไม่พอใจกันบ้างครับ
คนบินต้องสามัคคีกันอย่างเงี้ยต้องยืนใกล้ๆกัน <laughs> แล้วต้องมองหากันตลอดเวลา
ครับ
นี่ฮะ นะเดี๋ยวจบช็อตนี้จะให้เห็นภาพจากกล้อง Mi นะฮะว่าสวยแค่ไหนนะฮะ
นี่ฮะโอ้โหบินไปแล้วฮะ
นี่ฮะ
กำลังวนกลับมาฮะ
นะฮะมันควบคุมง่ายมากเลยว่าเนื่องจากตัวนี้เนี่ย
อ่า
300ถึงนี่ภาพจาก Mi ครับ
อันนี้ครับ
โอ้
นี่
ภาพจาก Mi ครับ
ค่อนข้างวายมาก
เลนส์จะวายมากเป็นพิเศษนะฮะเดี๋ยวตอนไปถ่ายริมทะเลจะเห็นว่าภาพมันวายมากๆนี่ครับแล้วบินนิ่งเลยนะ
ครับผม นี่ฮะโอ
อื้
gimbal ที่อยู่ตัวมันเนี่ยค่อนข้างนิ่งมากเลย
ม
นิ่งมากครับ
แล้วภาพเนี่ยพอเป็นเลนส์วายมันจะโค้ง
เนียน
นี่ฮะ
หน่อย
ครับ
โอ้โหบินไปไหนครับเนี่ย
ๆบินไปอันนี้สนามม้าราชตินามัยฮะนะฮะนี่
โอ้โหสวยฮะสวยภาพ
สนามม้านางเลิ้งใช่
ครับนางเลิ้งครับ
ฮะ
โอ้นี่ฮะ
นี่ฮะโอ้นี่
บินเข้าตึกเลย
จะสังเกตว่ามันจะเป็น fisheye หน่อยๆครับผม
นี่ ดูขอบฟ้าดิโค้งเป็นโลกเป็น
โอ
โค้ง
กลมๆเลย
้วายสวยมาก
อ่า
เลนส์วายมากนะฮะ
ครับผมนี่บินแถวไหนครับเนี่ย
อันนี้บางขุนเทียนครับ
บางขุนเทียนนะฮะโอ
บางเทียนเนาะ
คือความกว้างข้องเลนส์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 104 องศาครับ
อ่า
104 องศาครับ
คุณภาพก็ใช้ได้เลย
ครับ
ใช้ได้นะฮะ Full HD นะ
นะฮะ
Full HD นะ
ใช่
ใช่ครับผม
ตัวนี้ครับผม
แล้วก็มีระบบช่วยเหลือมือใหม่พอสมควรอย่างเนี้ยตอนนี้ผมกำลังซูมอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
สักพักหนึ่งมีลมกระโชกมาแรงมาก
เป็นไงฮะ
มันทรงตัวไม่ไหวครับ
ครับ
มันลง auto ครับ
งั้นเลยเหรอ่ะ
นี่ดูฮะดูนี่ลมพัดแล้วอันนี้ลมกระชากแล้วตืดตืดตืดมันแก้อาการอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ไหวแล้วเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคนบังคับบอกพี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มันลงเลยมันลง
อ๋
โอ้
นี่ลง
ผมนึก
อ
นิ่มไหม
ผมนึกว่าไม่ไหวแล้วคนขับ Drone ที่อยู่ข้างในสละเรือออกมา
ครับ
อีเจ็กตัวเอง
มีคนอยู่ในนั้นด้วยครับ
เช็คเทล
คือมันเป็นหนึ่งในระบบของที่ Xiaomi ทำออกมาเลยครับ
ครับ
แบตหมดสัญญาณขาดมันจะเป็น
landing ก่อนเลย
take to home ครับ คือกลับมาที่
Take to home
อ๋อ
จังหวะที่เราเซตไว้
แล้วแบตนี่จะพอดีเลยถึง
อ่า
land พอได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ใช่คือพอแบตใกล้หมดมันลงเองเลยครับมัน
ไม่ใช่แบบ
ใช่ครับ
หาทางลง
สละเรือแล้วมันล่วงไปไม่ใช่นะฮะบินกลับมา
อื้อหือ
ครับ
ก่อนนะ
แล้วในเขามีระบบ
นี่ครับ
beginner mode
ครับผม
อ่า
เปิดเครื่องมา300นาทีแรกถ้าคุณบินยังไม่ครบ300นาที
อ่ะ
คุณจะบินไกลกว่า300เมตรไม่ได้
ใช่ครับ
ซ้อมก่อน
อ๋อซ้อม
ให้อยู่แถวๆ
ใช่
ก่อน
นี้แหละแล้วพอคุณไป
ครับ
advanced mode แล้วคุณค่อยจะไปเล่นท่านู่นนี่นั่นพลิกแพลงได้
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับผมดีครับดีครับ
นะฮะ นะราคาขายนี่ร้านเทพแกดเจิตเขาตั้งไว้เท่าไหร่
ราคาสำหรับ 1080p นะครับก็จะอยู่ที่ราวๆ
ครับ
15,000 ถึง 16,000
อ่
แล้วเดี๋ยวจะมีตัว
มี 4K เข้ามา
า
4K
ครับ
โอ
ตัวนั้นก็จะแพ้งกว่าสักประมาณ
มี
5,000
ครับ ก็เป็นราคา 20,000 ครับ น่าจะเข้ามาในเดือนตุลาคมครับ
นะ โอ้โหตัวนี้ตอนนี้ยังไม่มีของนะนี่เป็นตัวต้นแบบนะฮะ
โหดูรีโมทนะฮะ
ใช่ครับผม
รีโมทนี้ควบคุมง่ายไหมฮะอืม
ควบคุมง่ายมากครับสามารถหมุนกล้องหรือว่าปรับแสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อ๋
นี่ฮะ
มันจะมีแสงด้านล่างด้วยเป็นแสงที่นำทางเราสมมุติเรา
อ อ๋อ
ครับ
บินตอนคืนเรา
ให้เราเห็นนะฮะ
มองไม่เห็น
อ๋
อ๋อ
ครับ
อดูเสาอากาศซะก่อนโห
เสาอากาศ
นี่สักลำ
นี่นะฮะ
สองเสาครับ
ไหมอาจารย์สุเดชสักลำไหม
โอ้โหจัดมา
ไปจองได้นะที่ร้าน เทพแกดเจ็ตนะฮะ
ต้องจองด้วย
ครับ
คนอยากได้เยอะคนอยากได้เยอะคือถ้าเทียบราคากับ
Pre-order ก่อนฮะ
DJI แล้วเนี่ยเขาถูกเกินครึ่งอีกนะ
เออ
ครับ
ครับ
ถูกเกินครึ่งอีกถ้าเทียบกับ
ใช่ฮะ
Phantom 4 นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย
โห
ที่บอกว่ามีแบตเตอรี่อยู่นี้ 5,100 มิลลิแอมป์นะครับ
โอ้ ฮะ
ครับ
ตัวนั้นก็ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วย
มีครับ
ใช่ครับ
แบตเตอรี่ในตัวใช่ไหมฮะ
มีเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้บอกได้เลยว่าแบตรีโมทเนี่ยบินลืมเลยครับ
นะฮะ
ลืมเลยนะฮะ
บินลืมเลยนะฮะอยู่ได้
หมดเวลาแล้วครับพี่พูด
ลืมชาร์จนะฮะ
นานมาก
ครับผม
อยู่ได้นานมาก
ครับผม
นะฮะวันนี้ขอขอบคุณน้องนิวนะฮะแล้วก็ร้านเทพแกดเจ็ตมากเลยนะที่ให้
ครับ
ครับผม
Mi Drone มารีวิวนะครับ
ครับผม
หมดเวลาของรายการพอดีพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
โยพี่หลามจิโกไอทีมีแต่เรื่องสนุกเกี่ยวกับไอที จิโก จิโกจิโกไอทีอาจารย์สุประเดชไม่ใช่แค่อัปเกรดแต่จะมาแผลงเดชหน้าจอทีวี